แล้วไปดูที่จังหวัดพิจิตรกันบ้าง เขาบอกว่าพิจิตรเขาบอกว่าโปรดฟังอีกครั้งจังหวัดพิจิตรนั้นมีความพร้อมแล้วนะคะที่จะรับมือกับโควิด สิบเก้า ขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจในระบบในเรื่องของการสาธารณสุขของจังหวัดแล้วก็ของประเทศ แล้วก็บอกว่าให้ออกมาใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ ภายใต้การดำเนินชีวิตแบบวิถีใหม่ New Normal เพื่อที่จะลดผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะคะ ติดตามเรื่องนี้ได้จากคลิปดี เอ็น บี ที จัดให้ค่ะ
ชาวพิจิตรคงเริ่มเบาใจเมื่อได้รับข่าวดีต่อเนื่อง โดยล่าสุดผู้ว่ารังสรรค์ตันเจริญ แถลงผลการตรวจหาเชื้อกลุ่มเสี่ยงสูง และกลุ่มเสี่ยงปานกลาง รวม หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน ผลยืนยันออกมาเป็นลบทั้งหมด นอกจากนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรยังได้ขึ้นทะเบียนผู้มีประวัติอยู่ในสถานที่และเวลาเดียวกับผู้ติดเชื้อ รวม ห้าร้อยแปดสิบ ราย ทยอยตรวจหาเชื้อวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย โดยเรียงตามระยะเวลาในการใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้ออย่างน้อยไม่ต่ำกว่า ห้า วัน เพื่อให้ได้ผลที่ชัดเจนที่สุด ส่วนข้อกังวลเรื่องการระบาดในพื้นที่ขอให้มั่นใจว่าไม่มีความเสี่ยง แต่ชาวพิจิตรต้องร่วมใจในการป้องกันตัวอย่างเคร่งครัดด้วย
สื่อสารไปให้ประชาชนได้รับรู้ว่าไม่ต้องตระหนกมากนะครับเพราะว่าเราตอนนี้เราค่อนข้างจะคุมได้ดีแล้วนะครับอีกอย่างนึงคือเรา ต้องเผยแพร่เรื่องประชาสัมพันธ์เรื่องการปฏิบัติตัวของประชาชนเราต้องปฏิบัติการยังไงบ้างนะครับ ก็อย่างตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขที่ได้ทำไว้นะครับก็ขอความร่วมมือกับประชาชนทุกคนนะครับให้ ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับ
ไม่เพียงทีมงานระดับจังหวัดแต่หน่วยงานระดับภาคและระดับประเทศก็พร้อมสนับสนุนทางด้านบุคลากร อุปกรณ์และงบประมาณ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน สามารถออกมาใช้ชีวิตได้ปกติในวิถี New Normal หากป่วยก็หาหมอ มีประวัติเสี่ยงไม่ปกปิด เพื่อให้คนไทยมีสุขภาพดีและเศรษฐกิจดีด้วย
เรากังวลอยู่อย่างเดียวว่า สถานการณ์เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย เศรษฐกิจในจังหวัดพิจิตรเนี่ยอาจจะ อาจจะกระทบพอสมควรนะครับซึ่งก็ต้อง เรียนว่าอันนี้อาจจะต้องขอความร่วมมือประชาชน ผมยังมีความเชื่อมั่นครับว่า โควิดเนี่ยถ้าถ้าเราป้องกันตัวกันดีๆนะครับเรายังสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติอยู่
เพื่อไม่ให้เศรษฐกิจทรุดหยุดชะงักเพราะโควิด สิบเก้า พ่อเมืองพิจิตรจึงนำทีมหัวหน้าส่วนราชการตะลุยงานงิ้วตลาดเทศบาลเมืองพิจิตรงานใหญ่ปลายปีซึ่งจะมีไปจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้แปลงร่างเป็นพ่อค้าหมูสะเต๊ะหอยทอดประกาศความพร้อมให้การต้อนรับชาวพิจิตรที่จะกลับภูมิลำเนาและนักท่องเที่ยวที่จะมาเยือน
พอผู้ว่าประกาศก็มีความน่ามั่นใจมากขึ้นค่ะ เราต้องออกมาช่วยพ่อค้าแม่ค้าค่ะ มาช่วยอุดหนุนกัน
ก็ขอเชิญชวนให้พวกพี่ๆน้องๆคนที่อยู่ในจังหวัดพิจิตรแล้วก็คนในจังหวัดใกล้เคียงมาเที่ยวงานงิ้วของจังหวัดพิจิตรเรานะคะยินดีต้อนรับค่ะ
ให้ความมั่นใจว่าเราทำงานอย่างเต็มที่นะครับ เราพบผู้ติดเชื้อแค่คนเดียวนะครับซึ่งไม่ได้เป็นเชื้อที่เกิดจากบ้านเราด้วยนะครับมาจากที่อื่น แต่เราก็ควบคุมเขาได้นะครับพาเขาไปรักษา นะครับแล้วเราก็ นอกจากนั้นเรายัง หาหมดนะครับค้นหาหมดคุณหมอให้ทีมงานค้นหาหมดผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่สัมผัส เป็นลบหมดไม่มีใครมีเชื้อ แค่นี้แหละครับโอ้โหพี่น้องพิจิตรก็มีความมั่นใจแล้วครับว่าโอ้ขนาดเขากินอยู่คลุกคลีกันเนี่ยเขายังไม่มี
ตื่นตัวแต่ไม่ตื่นตระหนกเพื่อหยุดโควิดแต่ไม่หยุดเศรษฐกิจไทยนะคะ ทีมงานสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรรายงาน